ก็สวัสดีครับเนาะพบกับผมอีกแล้วนะครับกับสวนเกษตรดอกหญ้าขาวนะครับทีนี้ วันนี้ผมมีเทคนิคดีๆมานำเสนอนะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้นะครับเป็นหน้าของมะม่วงนะครับปลายปลายฤดูมะม่วงและ เวลาเราซื้อมะม่วงมากินนะครับผมเชื่อว่าทุกท่านนะครับอาจจะต้องการเพาะพันธุ์ด้วยตัวเองนะ เวลาซื้อมะม่วงมากินแล้วนะครับเราจะได้เมล็ดมะม่วงที่อยู่ในลูกเนี่ยซึ่งเราก็ทิ้งใช่ไหมครับ ถ้าหากว่าเราอยากเพาะพันธุ์นะครับวิธีการง่ายมากเลยนะมะม่วงลูกนี้เวลากินเสร็จนะครับ เม็ดเขาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นะตัวนี้เป็นมะม่วงแก้วนะครับมะม่วงแก้วจากต้นหน้าบ้านผมเอง นะเม็ดเขาจะเป็นประมาณนี้นะครับวิธีเพาะง่ายๆนะครับก็คือเอาเม็ดเนี้ยไปฝังดิน รดน้ำทุกวันก็คือจบเลยนะครับแต่นะครับ ผมมีวิธีที่จะช่วยให้พวกเราเนี่ย เร่งความเร็วในการงอกของเจ้าต้นมะม่วงนี้นะครับ โดยนะครับทุกท่านเม็ดที่ได้เนี่ยนะครับเอาไปล้างให้สะอาดก่อนนะครับถ้าหากว่า รอให้มันแห้งสัก 2-3 วันเนี่ยจะดีมากนะครับ เม็ดอย่างนี้ มะม่วงเนี่ยโดยธรรมชาตินะครับ ด้านนี้จะเป็นสันของเมล็ดเขานะครับแล้วก็จะมีด้านหนึ่งที่เป็นท้อง นะครับผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะพอสังเกตได้นะครับ ให้เรานำมีดนะครับ นำมีด ปาดช่วงใต้ท้องเขานะครับ ถ้าให้ เมล็ดเขาแห้งสักนิดนึงเนี่ย จะดีมากนะครับอันนี้เมล็ดเขายัง สดอยู่มันก็จะอันตราย ให้ปาดช่วงใต้ท้องเขานะครับมันจะมีขน มะม่วงเขาจะมีขนอยู่ที่เมล็ด ก็ให้เอาขนเขาออกนะครับ ขั้นตอนนี้อันตรายนะครับระวังมือ เม็ดเขายังสดนะครับอันนี้ผม ล้างแล้วก็เอามาอัดคลิปเลยมันก็เลยจะยากนิดนึงนะครับถ้าหากว่ารอให้เมล็ดเขาแห้งสัก 3-4 วันนี้ก็จะง่ายกว่านี้ นี่ เอามีดแซะร่องเขาออก อันนี้ถ้าเกิดว่าเม็ดเขาแห้งเนี่ยมันจะแงะง่ายมากเลยนะครับ แต่เนื่องจากว่าผมรีบเดี๋ยวผมจะไม่มีเวลารอให้มันแห้ง อาจจะต้องไปทำงานผมก็เลย เอามาอัดก่อน เดี๋ยวเราแงะ เข้าไปในร่องเนี้ยนะครับข้างในร่องเขาจะมีเมล็ด นี่ครับแงะมันออกมา จะเห็นว่าข้างในเขาจะมีเมล็ดชั้นหนึ่งนี่ครับ ได้แล้วนะครับ ข้างในเนี่ย นอกจากเมล็ดแล้วก็จะไม่มีอะไรเลย อันนี้เขาเป็นส่วน เป็นกระดองที่หุ้มเมล็ดนะครับ นี่เมล็ดเขาจริงๆก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ แกะให้ดูนะครับขาวมากเลย นี่นะครับเมล็ดมะม่วง ข้างในเนี่ยนะครับเราค่อยเอา เมล็ดอันเนี้ย ไปฝังดินนะครับ มันจะช่วยทุ่นเวลานะเวลาเขางอกออกมาจากเมล็ดสีขาวแล้วเนี่ย เขาก็จะลงดินเลยเนาะถ้าเกิดว่า เราไม่ได้เอาออกจากกระดองเมื่อกี้นะครับ ไอ้กระดองเนี่ย กว่าที่เขาจะแทงออกมาจากกระดองได้เนี่ย ก็จะใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยนะ ยอดเขาก็ยังอ่อนอยู่แต่ถ้าหากว่าเราเอา อันเนี้ย ไปหยอดลงดินเลยนะครับมันก็จะช่วยทุ่นเวลา เราก็เป็น เทคนิคดีๆนะครับ อันนี้ผมก็ลองทำมาแล้วนะครับ 100% ขึ้นแน่นอนนะถ้าหากว่าเวลาตอนเราปาด กระดองเนี่ยแล้วไม่โดนเจ้าเม็ดเขาเนี่ยช้ำนะครับขึ้นแน่นอนถ้าเม็ดเขาไม่เสียหาย ก็เป็นเทคนิคดีๆมาฝากกันนะครับก่อนจากกันไป ก็อย่าลืมนะครับให้กำลังใจผมโดยการกดไลค์กดแชร์เพจนะครับสวนเกษตรดอกหญ้าขาวศูนย์การเรียนรู้อินทรีย์วิถีไทยเอิร์ธเซฟนะครับ แล้วก็ช่องของเรานะครับช่อง YouTube สวนเกษตรดอกหญ้าขาวเนาะช่วยกันกดติดตามกดกระดิ่งด้วยยิ่งดีเลยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปของทางเพจเราทางช่องเรานะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ลากันไปครับผมสวัสดีครับ